สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องมาดามฝรั่งสวีเดนวันนี้ พอดีมื้อเช้าค่ะ ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งกันอยู่ในครัวนะคะทำอาหารเสร็จก็ กะว่าจะมานั่งทานข้าวแล้วก็คุย เล่าเรื่องต่างๆ ให้เพื่อนๆฟังไปด้วยนะคะ วันนี้ทำ เรียกอะไรอะ แกงหมูง่ายๆ เป็นหมูสามชั้น แล้วก็ตำเครื่องแกงเองนะคะแล้วมันก็จะออกเผ็ดนิดนึง แล้วก็กินกับแตงกวาแก้เผ็ดค่ะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่กินอาหารไทยทุกวันนะคะ น้อยครั้งที่จะเป็นอาหารฝรั่ง ก็เลย วันนี้แฟนไม่อยู่ด้วยตั้งแต่เช้า เราก็เลยได้โอกาสทำกับข้าวกลิ่นก็จะแรงหน่อย เวลาเขาอยู่ก็จะเกรงใจเขาถามทำได้ไหมก็ทำได้แหละค่ะ แล้วก็ เข้าใจอะเนาะว่าฝรั่งอะเขาไม่ได้ชอบ กินอาหารแรงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถือโอกาสตอนที่เขาไม่อยู่เราก็เลยทำแล้วก็มานั่งกินแล้วก็คุยกับเพื่อนๆไปด้วย วันนี้ที่ จากคลิปที่แล้วได้บอกเพื่อนๆไปว่าจะพูดถึงเรื่อง ว่าคนสวีเดนเนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยเขามีเส้นสายกันไหมนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ เดี๋ยวต้อง แต่ชิมตอนชิมอาหารเนี่ยมันก็โอเคแล้วนะ ขออนุญาตกินไปด้วยคุยกันไปด้วยนะคะเพื่อน เป็นหมูสามชั้น ก็พอดีมาตอนชิมว่ามันเค็มไปนิดนึง กินกับข้าวสวยแล้วก็โอเคค่ะ ชีวิตคนไทยในต่างแดน <laughs> อยากจะกินอาหารไทยอะไร ก็ต้องหามาทำกินเอง อาจจะใกล้เคียง แต่ว่าเราอ่ะ เรามีซื้อไอ้พวก เครื่องปรุงต่างๆอ่ะจากร้านไทยที่เขาขายนะคะ อีกเมืองหนึ่ง ก็สั่งน้องเข้ามาได้ หรือว่าถ้าเกิดเราออกไปเมืองนั้นน่ะแล้วก็แวะไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้เราได้กินอาหารอย่างที่เราต้องการ ถามว่า ทำไมไม่กินอาหารฝรั่งในความรู้สึกว่าตอนเราย้ายมาอยู่ที่เนี่ยมันก็มาตอนที่เราอายุเยอะแล้วอะเนาะย้ายมานี่ก็ตอนอายุ40 มันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงในการที่คนอายุขนาดนี้จะไปปรับตัวเองทานอาหารหาว่ามันทานได้ไหมมันก็ทานได้แหละค่ะแต่ จะให้มันเป็นแบบปกติเหมือนอย่างฝรั่งที่เขาเกิดโตที่นี่นะมันค่อนข้างที่จะ ลำบากกับเรานิดนึงนะเราก็ในเมื่อเราเลือกได้เราก็เลือกขอทานอาหารไทยอย่างที่เราเคยทานมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งหลายคนอย่างเพื่อนเพื่อนแฟนเขาจะถามว่าเธอกินอาหาร อย่างเงี้ย3 มื้อเลยเหรอก็ใช่มันเป็นวัฒนธรรมของฉันนะแล้วไงอะ ใช่ไหมในเมื่อ เราเองเรายังยอมรับวัฒนธรรมของฝรั่งเขาได้ ฝรั่งหรือว่าแฟนเราเนี่ยเขาก็ต้องรับวัฒนธรรมประเพณีของเราได้ด้วยเช่นกันซึ่งมันติดตัวเรามาจะมาให้เราเปลี่ยน หลังจากที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยมา40ปีแล้วมาอยู่นี่แล้วจะให้เราเปลี่ยนตัวเองมาเข้าวัฒนธรรมกับเขาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เราก็ไม่เอาเราก็ขอเลือก ที่เราจะกินอาหารไทยแบบนี้อร่อยเนาะ ยิ่งเรามาอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองอ่ะมีโอกาสได้กินอาหารไทยอย่างที่เราเคยได้กินอ่ะมันก็โอเคแหละแต่ยังไปเข้า สังคมไปงานเลี้ยงกับแฟนเราก็กินอาหารอย่างกับเขาได้แต่อาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เราเคยกินอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็โอเคแหละเนาะ <laughs> ใช่ไหมคะเพื่อน ก็ มาคุยกันว่า ฝรั่งเขามีเส้นสายในการทำงานไหม ถ้าสำหรับเราอะ มีนะ เพราะว่าเราเจอกับตัวเรา เมื่อก่อนแฟนทำงานบริษัทก่อนที่เขาจะเกษียณ งานต่างๆที่เราได้อะก็จะสามีช่วยเพราะว่าเขาจะรู้จักคนค่อนข้างเยอะ เขาทำงานในส่วนที่ เขาเป็นหัวหน้างานในส่วนของการบริการการก่อสร้างก็เขาไม่ได้เป็นวิศวกรเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ไปคุมงานก่อสร้างอาคารอะไรประมาณอย่างเงี้ย เขาก็จะอยู่ ในส่วนของรีโนเวทงานต่างๆงานต่างๆที่เขาได้รับเนี่ยก็คือเป็นงานของโรงพยาบาลที่ คอนแทคค่อนข้างที่จะยาวนานกับบริษัทที่แฟนเคยทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานที่เราได้ก็คือทำความสะอาดก็คือสามี จับยัดเข้าไปอะไรประมาณอย่างนั้นว่าเนี่ย แฟนฉันนะเพิ่งมาแล้วก็คือถูกต้องนะก็จับเข้าไปทำงานอ่ะนั่นก็เป็นงานแรกที่เราได้ทำก็คืองานทำความสะอาด กับที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย แล้วจนกระทั่งเรา อยู่ในระหว่างการเรียน อยากฝึกงานเพราะเราอะจบ คือทำงานทางด้านการตลาดทางงานขายเนี่ย ที่เมืองไทยเนี่ยมาตลอดก่อนที่เราจะย้ายมาที่นี่ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเนื่องจากแฟนเนี่ยเขาจะติดต่อซัพพลายเออร์เนี่ยเขาจะมี contact กันอยู่เนี่ย หลายหลายที่หลายอย่างแทบจะทุกงานที่เขาจะใช้ที่เกี่ยวข้องกับงานเขา มันก็มีที่หนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านเป็นบริษัท ที่ขายพวกกระเบื้องเราเคยผ่านงานตรงนั้นเรา ที่เมืองไทยก็คือเราขายกระเบื้อง ปูพื้นกระเบื้องผนังอะไรต่างๆกระเบื้องนำเข้าจากเมืองจีนมาเลเซียอะไรต่างๆนะ ตรงนั้นเราก็คิดว่าเราอ่ะอยากจะทำงานใน field เดิม เราก็คุยเขาบอกโอเคเดี๋ยวเขาคุยกับเจ้าของบริษัทให้เพราะเขารู้จักกันเพราะเขาเคยซื้อของจากบริษัทนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคก็ได้เข้าไปฝึกงาน ก็เนี่ยก็ใช้เส้นถ้าเราไม่มีเส้นเราก็เข้าไปไม่ได้ นะแล้วในสำหรับงานของแฟนเนี่ยเขาก็จะดีลกับ contact กับคนที่เขาติดต่อเนี่ยมันก็ เป็นการโยงใยกันเข้าไปแล้วมันก็จะมี บริษัทที่ เข้ามารับทำความสะอาดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้มาจ้างคนเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มาจ้างไม่ได้มาจ้างแยกอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น sub เข้ามาก็คือจะต้องเป็นนิติบุคคลเข้าไปรับงานเพราะเขาจ่ายกันต้องผ่านมีการเสียภาษีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลยจับเราเนี่ยไปไว้อยู่ในบริษัททำความสะอาดที่จะต้องเข้ามาดีลงานกับบริษัทของเขาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของบริษัทที่มาทำความสะอาดโดยที่เราเป็นคนทำแต่อยู่ภายใต้ชื่อของบริษัทนี้ ซึ่งรู้จักกับแฟนเราก็เหมือนกันมันก็เป็นเส้นสายเนาะมันก็โยงใยกันอะไรอย่างเงี้ย พอถึงช่วงคริสต์มาสเนี่ยเพราะว่าก็คือปีใหม่ของที่นี่ของสวีเดนใช่ไหมคะแต่ถ้าเทียบกันก็ถือว่าเป็นงานเป็นประเพณีที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เหมือนสงกรานต์บ้านเรานะ ก็จะมีของพิเศษเนี่ยมาให้เยอะมากกว่าปกติเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็เป็นการขอบคุณแต่ส่วนใหญ่ก็จะให้อยู่แล้วอย่างบริษัทที่แฟนเราทำอ่ะแฟนเราก็จะถือกระเช้าเนี่ยไปตาม ที่ต่างๆที่ลูกค้าที่จ้างงานเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันแต่ว่าอันไหนที่ ได้เยอะเขาก็จะให้อะไรที่มันพิเศษหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะในส่วนของเขา อย่างเขาซื้อของจากซัพพลายเออร์ในหลายๆรายเนี่ยช่วงคริสต์มาสเนี่ยสามีจะได้ของขวัญจากร้านค้าต่างๆเนี่ยเยอะมากนะคะทั้งเหล้ายาปลาปิ้งอาหารสำหรับคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะแล้วจนกระทั่งเราเนี่ยเรียน มา ก่อนเรียนผู้ช่วยพยาบาล ก็ ไอ้งานที่ขายกระเบื้องอะไรเงี้ยก็ได้แค่ฝึกงานประมาณ2เดือนก็ไม่ได้อะค่ะเพราะว่าภาษาเราเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะสื่อสารกับลูกค้าโต้ตอบกับลูกค้าได้เข้าใจทั้งหมดได้เพราะมันอาจจะมีคำศัพท์ที่เฉพาะของแต่ละงานอยู่แล้วนะคะเราอาจจะไม่ได้เข้าใจตรงนั้น ทั้งหมดเพราะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าของบริษัทเนี่ยเขารับเราเข้ามาฝึกงานก็เพราะเขารู้จักกับสามีเราแต่เขาก็บอกตรงๆว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะรับเราเข้ามาเป็นพนักงานได้เพราะในเรื่องของภาษาเพราะนั้นเราก็ต้องกลับไปเรียนพอเรากลับไปเรียนน่ะในระหว่างที่เรากลับไปเรียนเราก็ติดต่อกับ เขาเรียกอะไรถ้าบ้านเราก็คือจัดหางานนะกรมจัดหางานนะก็ไปลงชื่อแจ้งไว้อะไรเงี้ยเขาก็จะ มีการพูดคุยสอบถามส่งเมลมาถามเราอะไรอย่างเงี้ยก็จนเราสนใจ ที่อยากจะ มาทำงานทางด้านเนี้ยทางด้านผู้ช่วยพยาบาลนะแล้วสามีเราเนี่ยเขาก็รู้จักกับหัวหน้า อันนึงอันเนี้ยที่เราไปฝึกงานนะก็ดีลกันแล้วเราก็ไปแจ้งที่กรมจัดหางานตรงนั้นว่าเรามีความประสงค์ที่จะไปฝึกงานทางด้านผู้ช่วยพยาบาลเนี่ย ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุยกัน ตอนนั้นภาษาเราก็อยู่ประมาณ 60-70% น่ะ ก็ไม่ได้คล่องอะไรพอเปลี่ยนคนคุยปั๊บเนี่ยเราก็จะงงกับสำเนียงทันทีอะไรประมาณอย่างนั้นนะมันก็ไปเหมือนไปเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าการเข้าไปทำงานเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ภาษาเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็เร็วขึ้นนะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าไปฝึกงานเราก็ไปด้วยที่สามีเราเนี่ยมีคอนแทคกับหัวหน้างานตรงนี้เพราะว่าเขาเคยไปซ่อมบำรุงอะไรต่างๆให้ก็รู้จักกันอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็สรุปว่า ในความรู้สึกเรา ประเทศสวีเดนเนี่ยถึงจะค่อนข้างที่จะเรียกอะไรอะความเท่าเทียมในสังคมเนี่ยมีสูงนะคะมีความเท่าเทียมกันแต่ยังไงมันก็ยัง มีการ มีเส้นมีสายมีพรรคมีพวกอยู่นะแล้วก็อย่างสถานที่ทำงานที่บอกว่าเราไปฝึกงานที่แฟนเราฝากเข้าไปเนี่ย หัวหน้างานเนี่ยเขาบอกเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าทุกชาติทุกภาษาเนี่ยก็คือมีความเสมอภาคกันนะแต่นางก็ยังเป็น racist ก็คือชาตินิยม อะไรประมาณอย่างนั้นอยู่ว่ายังไงเนี่ยก็ยังนึกถึงคนในชาติเดียวกันก่อนที่จะไปนึกถึงคนอื่นๆ แต่ยัง เราได้รับ เข้าไปตรงนี้ ก็หนึ่งจากที่เขารู้จักสามี แล้วก็เราทำงานเราทำให้เขาเห็นว่างานเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนต่างชาติภาษาเรายังไม่ได้ 100% เหมือนคนสวีดิชเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำงานนี้ได้นะก็ยังเป็นที่ยอมรับของเขาจนได้อะไรประมาณอย่างนี้นะคะมันก็อยู่ที่ตัวเราอะค่ะว่า เส้นสายเนี่ยมันจะสามารถที่ จะมา เป็นตัวกำหนดในการที่ จะทำให้เราเนี่ยได้งานหรือไม่ได้งานหรือไม่อย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่เราเพราะหลังๆเนี่ยพอหลังจากที่เรามีประสบการณ์พูดคุย ใช้ภาษาของเราได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งสามีแล้วเนี่ยเราก็สมัครงานเองนะส่งจดหมายสมัครงาน ส่งประวัติการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยผ่านระบบเขาเข้าไปแล้วปัจจุบันที่งานที่เราทำอยู่ปัจจุบันก็คือมันคือความสามารถของเราล้วนๆนะคะว่าเราเนี่ยติดต่อด้วยตัวเองแต่ในระยะเริ่มต้นเนี่ยอาจจะพึ่งพาสามีบ้างในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้งานนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราเรียนรู้เราเข้าไปทำงานได้ใช้ภาษามากขึ้นมีการฝึกฝนภาษามากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเก่ง ในการที่จะฟัง พูดเขียนอ่านอะไรทั้ง4ทักษะตรงนั้นน่ะ ได้นะคะแล้วก็คำแสลงต่างๆคำที่เขาสบถกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้อะเราก็รู้มากขึ้นนะคะขับรถในระหว่างขับรถเราก็ฟังวิทยุจะมาเราก็คิดว่าเราเหมือนแบบปัจจุบันก็คือเหมือนเราฟังภาษาไทยแต่ถามว่าเข้าใจทั้งหมดเหมือนเราฟังภาษาไทยไหมมันก็ยังอะค่ะก็อยู่คิดว่าตัวเองเนี่ยถ้าฟังวิทยุเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80-85% นะคะแต่ถ้าเกิดว่าพูดคุยกันโต้ตอบกันเนี่ย ในความรู้สึกของเรานะถ้าเราประเมินตัวเราเองเนี่ยก็คือภาษาสวีดิชเนี่ยเราได้อยู่ที่ประมาณ 90-95% ก็ใช้เวลาค่ะจาก เรามาอยู่นี่เมื่อปี 2012 ปี 55 เนาะก็10 ปีเมื่อต้นปี เรามาเดือนกุมภานะคะก็อยู่ที่นี่ก็เกือบจะ11 ปีแล้วค่ะก็มีการพัฒนาในเรื่องของภาษาแต่การเรียนเนี่ยยังไงอ่ะ การเรียนในโรงเรียนน่ะก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะก็อยากจะบอกกับ คน ใหม่ๆที่เพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจเรียนนะคะเรียน ในโรงเรียนเนี่ยให้มันได้เข้าใจก่อนนะคะก่อนที่จะออกไปทำงานเราจะได้ไปติดต่อสื่อสารอะไรกับคนอื่นได้ค่ะ ก็สรุปเนาะว่า ประเทศสวีเดนน่ะถึงแม้จะเป็นประเทศที่ ทันสมัย เขาเรียกอะไรอ่ะพัฒนาแล้วอะไรอย่างเงี้ยในระบบต่างๆเป็นแบบอยู่ในระดับต้นๆของโลกอย่างเงี้ยยังไงก็ยังมีเส้นสายอยู่เพียงแต่ว่าแข็งแรงไม่แข็งแรงหรือว่าใช้มากใช้น้อย อะไรตรงนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สำหรับ สิ่งที่เราผ่านมาเราเล่าจากประสบการณ์ที่เราผ่านมาเนี่ยก็มีนะคะก็ยังมีในระบบเส้นสายอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอการที่เรารู้จักใครที่เขาสามารถที่จะแนะนำเราต่อได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะในการที่จะ มาคุยกันต่อค่ะเมื่อกี้ มันตัดเป็น <laughs> มันเนื่องจากมันนานแล้วเนาะก็สรุปว่า สวีเดนมีระบบเส้นสายเหมือนกันนะคะค่ะเพื่อนๆมัน จากคลิปที่ค่อนข้างที่จะยาวแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งทานข้าวต่อเนาะก็ได้แต่คุยเพราะได้แบบถ้าคุยไปทานข้าวไปเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยจะใช้เวลาแล้วก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ วันนั้นก็เลย หน้าตรงนี้ไว้แล้วก็คิดว่าคลิปนี้ ก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะค่ะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยแล้วเดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามต่อไปนะคะคลิปนี้ฝากเพื่อนๆเอาไว้เท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราทานข้าวต่อสวัสดีค่ะ